สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ โอ้โห ถ้าเป็นผมนะ ผมกลับบริษัทแล้วครับ ไปหาปลาไป ลอกสระเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมาลุยต่อครับกับงานขุดตอฮะ กะว่าวันหนึ่งนี่เอาให้คุ้มเลยใช่ไหมที่เถ้าแก่จ้างเนี่ย ยังมีเวลาเหลือเอาเลยครับลุยกันต่อเลย นี่ สภาพยังมอมแมมอยู่เลย ไปลอกสระไปหาปลามาเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ เสร็จเรียบร้อยก็ตรงดิ่งมาที่นี่ต่อครับมาขุดตอฮะ ตอยางครับ พื้นที่ประมาณ50ไร่ โอ้โหดูอะ กี่วันจะเสร็จ ฮะ50ไร่เนี่ยกี่วันจะเสร็จ แต่หัวหน้าโจยบอกว่าไปเรื่อยๆครับ ขุดตอที่นี่ วันนี้มันมีเวลาเหลือก็เลยมาขุด รอเวลาครับฆ่าเวลาไปไม่ปล่อยให้เสียเวลาฮะ ขุดไปเรื่อยๆครับ มีเวลาตอนไหนก็มาครับเจ้าของบอกว่าไม่รีบ ไปเรื่อยๆฮะ โอ้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตอยางแปลงนี้ผืนนี้ จะขุดออกง่ายไหม ดูดิเดินจากรถมานี่ยังไม่ทันอะไรเลยลุยเลยดิ <laughs> อ้าวคนขยัน ออกไปแล้วครับตอหนึ่ง ตอหนึ่งตอก็ประมาณ30เซนได้ วัดเส้นรอบเอวนะเอ้ยเส้นรอบตอนะ ขยันจริงๆ คุ้มจริงๆครับจ้างหัวหน้าโจยนี่ ถ้ามีงานนะ ลุยเลย มาคนเดียวไปคนเดียวโอ้โอ้โอ้ เอ้ยแซะก่อนพี่แซะก่อน อย่าโหดอย่าโหด มันไม่ใช่เจ้าปีศาจนะ ใหญ่ๆจะมางัดได้ปุ๊บปุ๊บนะแซะก่อนแซะก่อน อ่ะนี่ ออกมาแล้วฮะ นี่ สภาพตอนี่ก็น่าจะตัดมาหลายปีแล้ว เริ่มผุให้เห็นแล้ว นี่ กบให้อีกต่างหาก โอ้โห50ไร่จะใช้เวลากี่วันเนี่ย แต่บอกว่าไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆถ้าไม่มีงานวิ่งดินก็จะมาขุดต่อฮะ ขุดต่อยางว่างั้น ถ้ามีงานวิ่งดิน หรืองานด่วนที่ไหน โอ้โอ้โอ้ดูดิดูดิโอ้โหแท็กลอยเลย ถ้าไม่มีงานวิ่งดินของ6ล้อก็จะมาขุดต่อฮะ ถ้ามีก็ไปที่อื่นก่อนว่าอย่างนั้น ที่นี่ไม่รีบ ดูตอมันเหมือนผูอะแต่มันไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย นี่เอาแท็กโยกแล้ว แท็กลอยแล้ว ไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องแซะใหม่ เอาหันไปทางนี้ก่อนเลย บางตอก็ขึ้นง่ายฮะ อ่ะกลับไปล่อตอเก่าก่อน หาจังหวะหาจังหวะหาเหลี่ยมก่อนครับ เพื่อไม่ให้เดินไปเดินมาเสียเวลา นี่ จังหวะจะมาดึงตอแถบนี้ ก็ไปล่อทางนู้นก่อน โอ้ ตอนี้ไม่ธรรมดาเนี่ย อ่ะออกแล้วครับ กองไว้ไหมกองเอาไว้ฮะ จะเอาไปเผาถ่านก็ เอาไป ช่วงนี้แถวบ้านผมนี่ เริ่มนิยมปลูกอ้อยกันแล้วนะ <laughs> เอางัดเข้าไปเฮ้ย เสียว เสียวบุ้งกีฉีกเสียวฟันหัก แถวบ้านผมเริ่มปลูกอ้อยกันเยอะแล้ว ชักเคลียร์พื้นที่กันปลูกอ้อยเห็นราคาอ้อยดีฮะ ก็เลยหันมาปลูกอ้อยกันเยอะแล้ว มันราคาก็ดีนะมันสำปะหลังเนี่ย สงสัยวันนี้จะได้ประมาณ2แถว ไอ้2แถวที่ผมพูดนี่คือ ไปกลับไปกลับ ไปทางนู้นรอบหนึ่งเนี่ย ไปสุดนู่นแล้วก็เดินกลับมาครับคงจะได้ประมาณแค่นี้แหละ ถ้าได้ไปกลับนี่ก็ถือว่าโอ้โหได้เยอะเหมือนกันนะ แต่คิดว่าแต่หัวหน้าก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้วไปเรื่อยๆครับ ถึงเวลาเลิกงานตอนไหนก็ หยุดตอนนั้นแหละ แต่ไม่ทิ้งเวลาให้เป็นประโยชน์ให้เสียเวลาครับผู้ผิด จะไม่ทิ้งเวลา จะไม่ทิ้งให้เสียเวลาครับ ว่างเมื่อไหร่ก็ลุยเลย ผมนี่บางตอนนี่ผมก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะ ต้องค่อยๆเนี่ย หาไปเรื่อยหาไปเรื่อย โอ้ตอนนี้ผูออกง่าย อ่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างครับ ที่ผมพามาติดตามหัวหน้าจร๊ยครับ กับภารกิจขุดตอ50ไร่ ประเภทที่ว่าไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆไม่มีงานก็กลับมาขุดต่อ มีงานก็ไปทำที่อื่นต่อครับไม่รีบครับไปเรื่อยนี่แซะหาเลย ผมเองยังมองไม่เห็นเลย นี่หัวหน้าจร๊ยต้องคอยขูดขูดไปเรื่อยครับหาตอไปเรื่อย บางตอนี่มันปกคลุมไปด้วยดินนะ มองไม่เห็นตอฮะ ผมเองยังมองไม่เห็นเลยดินมันปกคลุมตอครับต้องใช้มุ้งกีเกี่ยไปเกี่ยมาเนี่ยแหละโอ้โหงัด ลากให้ยาวเฝือยเลย ตอยางอะ ยังดีนี่ที่เป็นตอยาง ถ้าเป็นตอยูคาเนี่ยโห อ่ะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแล้วก็กบให้คืนครับ ทำไปเรื่อยๆนี่แหละ โอ้ ไปสุดนู่นเลย สุดลูกหูลูกตาเลยฮะ โอ้โห ตอเตอนี่ฉีกกระจุยหมดเลยฮะ บางอันก็แทบจะไม่ค่อยแซะเลยนะงัดเลยก็มีฮะ อ่ะนี่ผมก็พามาติดตามหัวหน้าจร๊ยต่อครับภารกิจขุดตอยาง50ไร่ เดี๋ยว คอยติดตามมันต่อครับว่า จะไปไหนต่อ จะมีงานอะไรทำอะไรต่ออีกเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ